สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้เช้าวันศุกร์ นี่นี่แต่งหน้าสิไปเดินพาเหรดครับโดยเอ่อคุณแม่แพรว่าเพิ่นแต่งหน้าให้ปลุกขึ้นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าครับผมเพื่อสิเตรียมตัว เอ่อเอ๊ะ <laughs> เพื่อสิเตรียมตัวอ่า ไป เอ่อ เดินพาเหรดนะครับที่โรงเรียนเพิ่นนะครับ กะ แต่งตัวอากาศกะหนาวๆครับผมเดี๋ยวตะหน่อยก็สิได้เอารถไปส่งเพิ่นเพราะว่าอากาศมันหนาวครับผม แต่งหน้าอ่อนๆเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาเพิ่นก็แต่งเองนั่นล่ะถ้าให้เพิ่นแต่งเองมันสิ แตกตื่นทั้งโรงเรียน <laughs> ถ้าให้เพิ่นแต่งเองก็สิแตกตื่นทั้งโรงเรียน เดี๋ยวก็ทำการแต่งตัวครับผม มื้อนี้
เฮ้ย
เพิ่นแต่งตัวเป็น เนเน่แต่งตัวเป็นอะไร
เป็นนะจ๊ะ
แต่งแต่งตัวเป็น แฟนซีเหรอ อ๋อแต่งตัวเป็นแฟนซีนอากาศหนาวมากนะครับ ก็ต้องเอาผ้าห่มไปด้วยเอ้ยเอา เอาอะไรวะเอาผ้าไปห่มก่อน เนาะ เดี๋ยวก็ค่อยเอ่อ ใส่เสื้อคลุมไปก่อน ดูการแต่งหน้าของ ระดับอ่า เมคอัพ เมคอัพกองถ่ายนะครับ
แม่มันหันหลัง
อืม อือหือ
ไม่ทาปาก
เดี๋ยวดิ กินข้าวก่อนแล้วค่อยทาได้ไหม
อืม ไม่ได้
ต้องกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมันลบนะ แล้วแต่งหน้ารอเดี๋ยวไปเสริมเอา
ไม่กินลูกชิ้นร้านใหญ่หรอก
กินไก่เอ้ยกิน ชีสบอลไหม เดี๋ยวให้แม่ทอดให้
กินชื่อปอ
เออ
เออจะสายเกินแม่
ไม่สาย
ไม่ต้องเก่งค่ะ ไปเลย
เอา
กินหรอกก็
กิน
แม่จะอาบน้ำอีก
มัน มันยังไม่ได้นั่นเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาไป รวมตัวกันเจ็ดโมงนู่น อันนี้มันยังหกโมงกว่าเลย
ใช่ไหมแม่
เธอตื่นเช้ามากเลยนะ แล้ว ใส่รองเท้าอะไร
อยากใส่รองเท้าธรรมดาไปอ่ะ อืมอืม
ใส่รองเท้าธรรมดาแล้วค่อยไปเดินแล้วค่อยใส่รองเท้าอันนั้นเนาะคู่ขาวเนาะ
อือฮึ
โอเค โอ้เสร็จ เอาไงเดี๋ยวแม่จัดให้หรอก
ไม่ใช่
เรียบร้อย เดี๋ยวกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ แล้วค่อยแต่งชุดสวย ตื่นแต่งหน้าแต่เช้าเลยสวัสดีคร
ตัวเองก็ยังไม่กินข้าวเลย มัวแต่นอนกินข้าว
บ โอ้แต่งตัวสวย ชุดแฟนซีเหรอลูก
ใช่
โอ้โห ไหนถุงมือ โอ้โห เป็นดาวไก่น้อย เดี๋ยวไปเอาไก่ใหญ่แล้วเป็นเดี๋ยวไปเอาคาถาที่คุณครูใช่ไหม
ใจใหญ่
โอ้โห
แปดโมงห้าสิบ เดี๋ยวถ้ากิโลหมดแล้วเราค่อยไป ไป
คุณครูบอกไปรอที่ไหนเนี่ย ไปรวมตัวกันที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนสารลอยหรือที่ไหน หรือที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเขาไปตั้งขบวนที่ไหน
ไม่รู้
โอ้โห
อุ๊ย
ดูพนักงานเปิดประตูรถ เปิดประตูนะครับ
เฮวี
จะไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียน ไปเดินพาเหรดนะครับอืม โอเค กุญแจกุญแจเดี๋ยวลืม เดี๋ยวแต่หน่อยสิ ให้แพ่ว่า ไปส่งเพิ่นซื่อๆเดี๋ยวขากลับจังสิเอามอไซค์ไปหับ อ่ะ เดินพาเหรดปะ ออกเดินทางครับ อืม
ชีกาชีกา
อ่า จับกล้องหน่อย นี่นี่
เอ๊ะ
<laughs> อ่ะ
อยาก นะนะ จ๋า
ไปไหนเขาพูดกับป้าป้านะนะปิดหรือยัง
ผมไปเดินพาเลท โอ้ยถุงมือมันเลยอันเนี้ย
<laughs> ตื่นแต่เช้าฝุ่นปลุกหนูแต่เช้าเช้าหน่อยนะ แต่หน่อยน้ำมันถนาบเลย เดี๋ยวไปส่งเพิ่นก่อนจังสิกลับมา
อาบน้ำ
นี่นี่จะไปเดินพาเหรดใช่ไหม
ใช่จ้า
สวัสดีค่ะย่าง
สวัสดีค่ะ
พานี่นี่ไปเดินพาเหรด
ที่แรกแม่เพิ่นว่าสิขี่มอไซค์ไปโอ้ย
ไม่เอา
มันหนาว
อุ๊ยแม่หนูมีเล็บด้วย
เป็นวิ่งวิ่งได้เลยนี่ตื่นแต่เช้าเลย
ถอดปลั๊ก กาน้ำร้อนแล้วบ่
คอยถอดตั้งแต่คอยเสียบคนว่า
เด้
มันเป็นคู่เซ็ตมาแล้วบ่
นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่เหรอนี่นี่
คุณ
บอกว่าป้านานาสิ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ให้กำลังใจเนเน่ด้วยนะคะ
มั่ว เอาไปทานเป็นดาวย้อยค่ะ
หนูเป็นดาวน้อยค่ะ อีหยังเลยครูว่าหยัง วันนี้คนที่แข่งกีฬาจะมี
หนึ่ง หนึ่งสอง สอง หนึ่งสอง
บ่ได้บ่ได้ไปเดินพาเหรดเขา
สอง หนึ่งสองหนึ่งสอง
แชตมาลา
หึ
แชตมาลาครู ผู้ใด อั่น มีแข่งก็ต้องอยู่ต่อ ผู้ใดบ่มีแข่งก็กลับบ้านได้ครูว่า
โอ้ยสักกะเยอะซื่อบ่
แข่งวิ่งก็ซักกะเย่อมั้ง ปะ ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่งาน
เดี๋ยวให้แป้ว่าเก็บบรรยากาศน่ารักของเล็กน้อย
จ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ